นี่นะครับคือใบมะพร้าวนะครับ ที่มาจากบนยอดสุด เราเราจะมาทำเป็นสานปูนะครับ โอเครับหนึ่งนะครับ นี่คือมีด มีดคือเป็นมีดหมากที่ทำแล้วเอาไว้ลาวโดยเฉพาะนะครับ โอเคเราก็จะมาทำการลาวนะครับ สอดเข้าไปครับ เอาแต่ก้านไว้นะครับเหลือปมไว้ข้างบนหน่อยหนึ่ง เพื่อการที่จะ ให้ห้อยนะครับอ่าโอเค เราจะเหลือก้านนะครับ เราวนตรงหัวไว้นะครับหนึ่งรอบ สอดเข้าไปนะครับ เป็นปมแล้วก็เก็บไว้ก่อนนะครับ เอาไว้ขั้นตอนสุดท้าย นี่เราจะได้ใบมะพร้าวมานะครับ อ่าอันดับแรกนะครับ หักลงมานะครับ จะเป็น จะเป็นวง เหมือนโบนะครับ อ่า ขั้นตอนที่สองสอดเข้าไปเป็นคู่ขนานนะครับ จะวัดเป็นหนึ่งคืบ อันนี้จะเป็นขาปูนะครับ อ่า จับมือนะครับ อันนี้โป้งกดไว้ตรงกลาง ให้มันเท่ากัน แล้วก็เอามือสอดเข้าไปครับ ไปเอาใบที่สองอ้อมมาข้างบนนะครับ หนึ่งรอบ เอามือล็อกไว้นะครับ ให้ใบข้างบนมันอยู่ แล้วก็สอดเฉียงลงมาคู่ขนานตรงมือเรานะครับ อ่าครับ แล้วก็เหลือใบสุดท้ายที่ห้อยลงมาสอดเข้าไปครับ ให้เป็นคู่ขนาน อ่า แล้วก็จับเป็นคู่ขนานครับ ดึง ดึงเข้านะครับ ให้เป็นรูปตัวทรงปูนะครับ ดึงซ้ายดึงขวานะครับ ดึงทีละใบ ตัวก็จะเป็น คล้ายๆปูนะครับ อ่า ได้หนึ่งตัวแล้ว แล้วก็สอดเก็บนะครับ ต่อเป็นคู่ขนานนะครับ อ่า ก็จะติดกันนะครับหนึ่งตัว คู่ที่สองก็สลับกันนะครับ เมื่อกี้ทางยาวแล้ว ต่อไปเราก็มาทางสั้นนะครับ สลับกัน อ่า อ่า ครับได้เป็นตัวปูแล้ว ต่อไปนะครับ เอาใช้ทางยาวนะครับ สองทาง จะทำเป็นก้ามปูนะครับ เราหักขึ้นครับ โอเค อันนี้จะเป็นก้ามปู ก็แม็กครับ ให้อยู่นะครับ สองข้างครับ เหมือนกัน แล้วก็แม็ก เราก็จะมีทางสั้นนะครับ เราทำเป็นขาปู ฉีกเป็นสี่ นะครับ ครึ่งหนึ่ง ข้างละสี่นะครับ อ่า ทั้งหมด แปด อ่า ฉีกให้เท่ากันนะครับ แบ่งครึ่งกันแล้ว แล้วก็ม้วนเข้าตัวนะครับ สี่ข้ามกันหมด สอดเข้าไป เป็นระยะให้เท่าห้องไฟห่างๆสวยๆงามนะครับ แล้วก็มือสอดเข้าไป ขาที่สองให้เท่ากัน ก็มือกดลงไปนะครับ เพื่อความสวยงามจะได้ล็อกอยู่นะครับ ข้างที่สามเหมือนกันครับ มันจะได้เท่ากัน ล็อกเท่ากับขาเดิมไว้ กดเข้าไปครับ มาต่อไปเหมือนเดิมเอามือในช่วงเกาะไว้เป็นระยะที่เราจะต้องเรียงขาปูนะครับ สอดเข้าไป มันก็จะเท่ากัน สี่ข้างเหมือนกันหมดนะครับ ซ้ายกับขวา อ่า ข้างนี้เข้าในตัวครับ ข้างซ้ายออกในตัวครับ อีกข้างหนึ่งออกมาข้างนอกนะครับ แล้วก็สอดขึ้นมา มันจะสลับกันนะครับ ข้างซ้ายกับข้างขวาไม่เหมือนกัน แล้วก็ระยะห่างเท่ากันครับ ขาเดิมล็อกเข้าไป ใบต่อไปก็วนเหมือนเดิมนะครับ สี่ข้างเหมือนกันหมด อันนี้ทำขาปูนะครับ ใบที่ยาวๆไปเดี๋ยวเราก็จะเอาไว้ตัดได้ไม่เป็นไร เหมือนกันหมด อ่า ขาที่สามครับ ขาที่สี่เหมือนกัน สอดเข้าไป เว้นระยะห่างให้เท่ากันนะครับ มันก็จะเท่ากันหมด โอเค ต่อไปทำก้ามครับ เหมือนกันครับ เออ เป็นทำเป็นปมไว้ แล้วก็ลอดใต้ขึ้นมานะครับ แล้วก็มือล็อกไปก่อนครับ หนึ่งข้าง ข้างที่สองเหมือนกันครับ ซ้ายกับขวา ลอดใต้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ดึงค่อยๆย่นเข้าไปนะครับ มันจะย่น ย่นให้เข้ากับสมดุลกับตัวปูนะครับ แล้วก็รอแม็กแม็กไปเพื่อความอยู่นะครับ โอเคครับ ต่อไปมันเป็นกรรไกรแซกนะครับ มีกรรไกรที่จะตัดเป็นตัวปูที่สวยงามครับ ตัดเข้าไปตัวก่อนนะครับ ครึ่งหนึ่ง แล้วก็เฉียงมา สองขยักนะครับ เฉียง สองข้างเหมือนกันครับ โอเค เลือกได้เป็นก้ามปูนะครับ สองข้างอันนี้ ต่อไปเราก็จะทำเป็นขาปูนะครับ ตัดเฉียง เฉียงยาวนะครับ อ่า หนึ่ง เฉียงที่สอง ข้างเดียวเหมือนกันหมดแล้วครับ กะระยะนะครับ ให้ก้าวให้มันสวยงาม โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้ที่เราม้วนไว้นะครับ ขั้นตอนแรก เป็นก้านใบนะครับ ที่เรากรีดออกมาจากใบนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็เสียบครับ เสียบตรงนี้เลยครับ เพื่อจะให้อยู่กับที่ครับ แน่น อันนี้ก็เสร็จ เสร็จปูแล้วครับ